อ่ะ part ต่อไปจำไม่ได้แล้ว part ไหน <laughs> อ่ะคุณอามเชิญเลยครับอ่ะเอาเราดูเกียร์กัน
ไปดูเกียร์ เราไปดูเกียร์กัน ครับ
<laughs> นะไอ้ผมนี่บางทีเนี่ยนะครับเนี่ยถามไปถามมาลืมนะบางทีจะถามกอไก่ไปไปโผล่หอนกฮูกอีกก็มี อันนี้ก็มาดูเกียร์ครับความสนใจของผมก็คือมีเรื่องเกียร์อีกนะครับของ
อันนี้เป็นพวกอะไรเครื่องอะไรต่างๆที่ทำนะ
อ๋อครับผมเนี่ยอะไรเครื่อง
อย่างอย่าง torque เนี่ยรถนี่ก็รอเชื่อม torque
อ๋อนี่รอเชื่อม torque นี่ torque ของใครครับ
แล้วของรถรถไม่แน่ใจว่าคันนี้หรือหรือคันไหนครับ
อ๋ออ่ะอีกทีดิเชื่อม
ก็รอเชื่อม
torque นี่เชื่อมตรงไหนชี้ชี้แบบ
เชื่อมเชื่อมตรงนี้ครับรอบๆนี้ครับ
สั้นๆนะ
รอบนี้ครับ
อ๋ออ่ะแล้วของเดิมมันเป็นยังไงฮะ
ของเดิมมันหมุดมามันย้ำหมุดมา
อ๋อย้ำหมุดมาจิ๊ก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 
แล้วก็ บางทีมันขยับตัวแล้วหมุดมันมันแคกอะครับมันก็ค่อยขาด
อืม อืมอืมครับผมครับครับอ่ะโอเคเดินไปดูต่อนะครับ อ่า
อันนี้เป็นห้องประกอบเครื่องประกอบเกียร์ครับ
อ๋อห้องประกอบเกียร์นะอ๋อที่นี่ซ่อมเกียร์ด้วยเหรอ
ซ่อมเกียร์ครับ
เอ
เป็นหลักเลยครับตอนนี้ก็เยอะเลยครับน่าจะ
อ ซ่อมซ่อมเกียร์เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเราคุยกับคนเชียงใหม่เนี่ยนะครับคุยกับอู่เนี่ยบางคนก็จะบอกว่าต้องส่งเทพ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ส่งเทพส่งเทพนะครับเชียงใหม่ยังทำไม่ได้เชียงใหม่ยังทำไม่ได้ไม่มันจะมีมันจะมีคำคำนี้อยู่นะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า
ได้ครับ
speedlab นี้ทำเกียร์ด้วยจริงๆรู้นานแล้วล่ะ
ครับ
<laughs> ได้ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่แต่ยังไม่เคยเห็น
ครับผม ครับ
นะครับนี่คือเกียร์ของอะไรครับ
อันนี้คือเกียร์ของ สองจุดศูนย์ ใช่ไหมเอ้ยสอง สองจุดสอง
สองจุดสองครับ
สองจุดสอง เป็นอะไรครับอาการ
ตัวนี้น้ำเข้าเกียร์ครับ
เดี๋ยวให้น้องน้องเล่าให้ฟังเลย
อ่าโอเคครับอ่าช่างชื่ออะไรครับช่างชื่ออะไรนะ
ก็ได้ดูสีน้ำมันเกียร์ครับก็ ชื่อตีครับ
อ่าช่างตีครับน้ำเข้าเกียร์
ตี ครับ ครับ ออยรั่ว
ออยรั่ว
ครับก็ได้รื้อ
อ่ะคราวนี้
รื้อสวิตช์ใหม่ทั้งหมดครับ ต้องรื้อไส้เกียร์ทั้งหมด
น้ำเข้าเกียร์เรื่องยาวขนาดนี้เลยครับช่างตีเพราะอะไรครับ
ครับเพราะว่าเราเพื่อความละเอียดครับต้องเช็ค
ครับ
แผ่นคลัตช์แผ่นครับเช็ครื้อ
อืม อันนี้คือแผ่นคลัตช์ที่อยู่ข้างในเกียร์ออโต้
ครับ ครับ
ใช่อย่างอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยมีรอยไหม้อย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะมีรอยไหม้
อ่า ไม่เกิดจาก
ก็น้ำคือมันเกิดจากสองอย่างครับน้ำเข้าไปในเกียร์อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นคอร์เป็นคราบสนิม
อ่า ครับ
ก็คือน้ำเข้าไปในเกียร์แล้วก็เข้าไปจับไอ้พวกแผ่นเราไปไอ้พวกแผ่น friction plate ภาษาไทยเรียกอะไรวะ
ครับ
ส่วนใหญ่
แผ่นแผ่นนั้นนะไอ้แผ่นแผ่นคลัตช์อ่ะมันก็จะโดนน้ำแล้วมันก็จะร่อนออกมาแล้วมันก็จะเป็นเหล็กถูกับเหล็กอะไรแบบเนี้ย
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับไอ้เรื่องอะไรนะครับน้ำเข้าเกียร์ได้ยังไงครับ
ออยรั่วครับ ออยเกียร์
ออยออยรั่ว
ครับ
ออยตัวไหนครับ
ออยที่เกียร์ครับมันจะมีตัว
อ่า
เอ่อตัวระบายความร้อนที่เกียร์ครับพอน้ำหล่อเย็นเข้ามา
อ่าออยเรียกว่า oil warmer ใช่ไหมครับไอตัวเขาเรียกว่ากระปุกสีเงินเงินเนี่ยใช่ไหม
oil warmer ใช่ ใช่ครับ
ที่มันแปะอยู่ข้างเครื่องนี้ใช่ไหมครับ
ต้องต่อทาง ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าไอออยตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรนะ
มันเอาไว้คือจริงๆตามชื่ออะก็คือถ้าถ้าเมืองนอกคือ warmer ทำให้
ให้มันร้อน
ทำให้เกียร์ทำให้มันร้อนให้มันร้อนเร็วที่สุดอยู่อุณหภูมิทำงานเร็วที่สุดแต่พอพอถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะพอมันถึงอุณหภูมิทำงานอ่ะมันก็จะต้องต้องลดอุณหภูมิใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมครับ ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่ทำให้อุณหภูมิเกียร์อยู่เท่ากับอุณหภูมิน้ำตลอดเวลา
อื
ดังนั้นมันเอาน้ำหล่อเย็นนะเข้าไปวนอยู่รูรังผึ้งเนี่ย
ม อ่า
แล้วก็อีกฝั่งนึงก็จะเป็นน้ำมันเกียร์
เมื่อใช้ใช้ไปรถยนต์
ครับ
มันก็คือรั่ว
ก็รั่ว
นะครับรั่วตัวนี้ผมก็ศึกษามาพอสมควรไอ้ตัวกระบอกไอ้ตรงนี้นะมันรั่วคือมันรั่วภายใน
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็น้ำเข้าไปในตัวเกียร์
ใช่
ครับ
ครับ
คราวนี้ก็ถามว่าแล้วมันควรจะเปลี่ยนถ้าผมไม่ทำอะไรเลยผมต้องเปลี่ยนไอ้กระปุกเนี้ย
มีสองวิธี
กี่ปีเปลี่ยนระยะเท่าไหร่เปลี่ยน
จริงๆผมผมให้ประมาณแสนห้าตอนก็ก็น่าจะเปลี่ยนได้แล้วแต่เราเราเคยเจอต่ำกว่าต่ำกว่าแสนห้าไหมแสนโล
แสนห้า
แสน
ใช่ไหม
ครับแสน
ไอ้ยาอันนี้เป็นตัวเลขน่ากลัวนะ
ใช่ครับ
<laughs> พอบอกว่าแสนโลนี่
ใช่
คนฟังคลิปนี่หนาวหนาวกันเป็นแถบเลยนะ
มันจะขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับ ลูกค้าสวิตน้ำยาหม้อน้ำตามระยะหรือเปล่า
อ่าใช่
อ๋อเออไอ้คำนี้แหละก็ได้ยินมาบอกว่าน้ำยาหม้อน้ำ
ใช่ คือจริงๆเราเจอบ่อยนะน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยมันมันกร่อนทุกอย่างนะครับคือคือเราเท่าที่ผมเจอมามันไม่ได้แปลว่าไอ้ตัวไอ้ตัว warmer มันทำมาไม่ดีนะ
ครับ
มันทำมาดีของมันแต่ไอ้จุดที่มันที่มันกร่อนลงไปอ่ะมันถูกกัดกร่อน
ก็น้ำยาหม้อน้ำก็สมมุตินะเขาเติมมาจากศูนย์นะเขาก็เติมเติมมาหรือว่าอะไรเงี้ยมัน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 มีเสื่อมด้วยเหรอ
มันเสื่อมครับมันเสื่อมตามอายุครับ
อ๋อครับอ่ะพูดถึงระยะ
ครับ
ปีหรือเลขไมล์เท่าไหร่น้ำยาหม้อน้ำควรเปลี่ยน
แล้วปลอดภัยก็แสนโลครับ
แสนโล
คือคือเหมือนเหมือนที่เขาบอกว่าแสนโลต้องทำอะไรบ้างแสนโลก็เปลี่ยนของเหลวทั้งหมด
อ่าครับผม
อะไรแบบนั้น
นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนั้นแหละพอมันเสื่อมเสร็จมันก็เลยไปกัดกร่อน
มันก็ไปกร่อน
ไอ้ไอ้พวกนี้นะครับงานทั่วไปส่วนใหญ่บางคนก็เลยตัดวงจรนี้เลย
ใช่ครับ ครับ
ไปใส่ออย
พอแยกข้างนอก
ออยแยกข้างนอกเป็นออยแห้งออยเกียร์นะครับผม
อ่าครับอันนั้นก็ได้เหมือนกัน
อ่า
ครับ
อ่ะคราวนี้พอน้ำเข้าเกียร์มาเรียบร้อยแล้วกว่าเจ้าของจะรู้ตัว บางทีมันไม่ได้เข้าปุ๊บรู้ปั๊บเลย
ครับ
กว่าจะรู้ตัวเมื่อไหร่ครับ
ส่วนมากจะพังแล้ว
ครับเกียร์มีอาการกระตุกกระชาก
กระตุกกระตุก อืม
ครับ
ก็คือกำลังกำลังจะลาโลกแล้ว
ครับใช่ครับครับ
ใช่ไหมครับ ถ้าเกียร์เริ่มกระตุกกำลังจะลาโลก ตอนนั้น ก็มาปรึกษาก่อนนี่อาจจะอาจจะ
ใช่ครับ
เบาหน่อยไหม
เช็คได้ครับบางทีมันแค่เปิดฝาแล้วก็เอาเก็บตัวอย่างออกมาดูแล้วก็รู้แล้ว
อ๋อก็คือดูที่น้ำมันเกียร์นั่นแหละนะครับว่ามันสีมันประมาณไหนเนาะ
ครับใช่ครับใช่ ใช่ครับ
นะอ่ะคราวนี้แนวทางการซ่อมครับเป็นยังไงครับช่างตีเวลางี้เรายกชิ้นส่วนออกมา
อันนี้ก็ผม จะรื้อเช็คทุกส่วนครับแล้วก็
ครับ ครับ
อ่าแต่ครั้งนี้จะเจอผ้าคัดร่อนครับ
อ่าผ้าคลัตช์ร่อน
ใช่ครับ ใช่
อ่างั้นก็เบรกต่อเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยนะถามวนไปวนมาไม่ใช่วนนะมันมามาเรื่องนี้อีกแล้วผ้าคลัตช์หน้าตาของเกียร์ออโต้เป็นอย่างนี้
ครับ ครับใช่ครับ
อืมนี่นะครับมันเลยได้ยินว่าเกียร์ออโต้เนี่ยนะครับถ้ามันร้อนจัดๆหรือมันมีปัญหาก็อีกคลัตช์ตัวนี้ใช่ไหม
ก็จะมี ครับใช่ครับ
ถ้าในเกียร์ธรรมดามีไหมพวกนี้
ไม่มีครับ
ในตัวเสื้อเกียร์ธรรมดาเป็นมีอะไร
ก็จะเป็นผ้าคัด เอ่อ
ในตัวเกียร์เหล็กกับเหล็ก
ใช่ครับเป็น
เป็นเฟืองอย่างเดียว
เป็นเป็นเฟืองขบกัน
ฟันเฟืองครับใช่
งั้นผมถามต่อพอเกียร์มันร้อน ผมก็จะรู้ว่ามันตัด อี ซี ยู มันสั่งตัดกำลัง พอไฟเกียร์รูปเกียร์โชว์
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ คันเร่งก็จะไม่มีแรงเลยแตะแล้วเหมือนกับสูญญากาศเลย
ครับ ครับ
ถ้าอยู่ในทางเรียบ พอประคองประคอง ห้า กิโลเมตร เข้าข้างทางได้
ใช่
พอขึ้นเขา
ไม่ได้
ไม่มีไม่มีแรงสู้แรงโน้มถ่วงโลกเลย
ครับ
เพราะอะไรครับ
คือคือถ้าตัดอะถ้าถ้าปกติการออกแบบถ้าตัดการทำงานของเครื่องยนต์อะมักจะเป็นปัญหาหลักปัญหา major กับปัญหาแบบว่าแบบเอ่อเข้าเกียร์ไม่ได้ไม่สามารถจะสั่งงานได้อีกแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะปกติเกียร์พวกเนี้ยถ้าเกิดว่าจริงๆเกียร์พวกนี้ถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์นะ
อืมอืม ครับ
ถ้าเราเข้ามาดีครับมันจะอยู่เกียร์สามนะ
อืม
เออซึ่งไอ้ที่เราบอกว่าเราเราเร่งไม่ได้มันอาจจะเพราะมันคือถูกดีดไปเกียร์สามก็ได้ ครับเพราะถ้าเกิดคือมันออกแบบวงจรมาว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรไป
อืม
control มันมันจะต้องอยู่เกียร์สามเสมอเพราะว่ามันเป็น safe mode ของเขา
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าขับขับอยู่หินเกี่ยวสายไฟเกียร์ขาดมันต้องขับได้อันนี้เป็นมันเป็นมันเป็น standard ของมันอยู่แล้ว
ก็พูดง่ายๆไฟโชว์ถ้าเป็นทางเรียบยังประคับประคองขับได้
ประคับประคองขับได้ครับ
ขับได้เพื่อเข้าข้างทางแต่ถ้าเป็นขึ้นเขาเช่นดอยสุเทพ
ใช่ มันไม่มีกำลังอยู่แล้ว
มันไม่มีกำลังขึ้น
ใช่
มันก็เลยกลายเป็นว่าเร่งแล้วมันไม่ตอบสนอง
ใช่ครับ
แรงบิดแรงเบิดอะไรมันไม่มา
มันก็จะมีแต่เสียงฮืดฮืดอย่างเดียวก็ไม่ไปเลย
อ๋อครับผมครับครับมาคุยต่อช่างเตรียมคิดถึงไหนนะ
ครับพอเมื่อกี้เจอ
ชอบชอบ
ผ้าคลัตช์ร่อนครับ
แล้วทำไงครับ
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนฮะ
เปลี่ยน ไอ้ผ้าคลัตช์นี่มันควรจะเปลี่ยนไหมกี่กิโลควรเปลี่ยนที
จริงกี่กิโล
คือคือคือต้องบอกงี้ค่าคัดเองไม่ได้จริงๆโดยตัวมันเองไม่ได้แพงมาก
หรือ ครับ
ที่แพงนี่คือค่าแรงหนึ่งค่าแรงสองคือซีล
ค่าแรงค่าลือค่าลือ ครับ
ซีลนี่ก็ซีลนี่แพงกว่าค่าซีลแพงกว่าพวกนี้นะครับซีลกระบอกซีลอะไรพวกนี้ดังนั้นเวลารื้อออกมาเราเจอเรามักจะเจอช่างบอกว่าไหนๆก็รื้อมาแล้วเปลี่ยนผ้าคลัตช์ไปเลย
อืม ครับ
ครับแต่ถ้าอย่างของเราเราก็จะดูว่าถ้ามันไม่แย่มากเราก็เราก็ลูกค้าจะ save ไหมอะไรก็อาจจะคุยกันได้แต่เราจะแนะนำให้เปลี่ยน
ก็พูดง่ายๆเกียร์นี่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเราก็ไม่มาถอดมารื้อมามาอย่างนี้เพราะมันมีค่าใช้จ่าย
เราไม่มาถอดใช่ ใช่ครับค่าใช้จ่ายมันสูงถอดอีกรอบนึงก็คือต้องโดนแบบเมื่อกี้อีกรอบนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเราเองเราก็ต้องซื้ออะไรมามาใส่อยู่ดี
นะครับ อ๋อ อ่ะโอเค เราป้องกันปัญหาออยเกียร์แตกละนะครับ สมมุตินะ เราป้องกันเรียบร้อยแล้ว ปิดจุดตายตรงนั้นไปเรียบร้อยแล้ว ของรถยนต์ทุกยี่ห้อเลย
ครับ
นะครับ เรื่องนั้นก็คืออาจจะเปลี่ยนในตรงนี้ กับน้ำยาหม้อเอ่อหม้อน้ำนะครับหรือเปลี่ยนในตัวนี้
หม้อน้ำครับ น้ำยาหม้อน้ำก็พยายามใช้ของแท้
เกรดดีๆ อ่าอ่าของแท้อย่างน้อยก็ของศูนย์
คือต้องบอกใช้ของแท้เลยเกรดดีเราเราดีอยู่แล้วแต่ว่าบางทีเกรดดีปุ๊บเอาไม่แท้
อ่า อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ยครับก็อย่างอย่างของที่นี่เราก็เราเราเบิกศูนย์เราก็จะมีเรามี
อ่าอ่า
dealer ของเราอยู่แล้วเราเบิกศูนย์อะไรเกียร์เราก็จะเบิกศูนย์
อ่า อย่างน้อยมาตรฐานก็ต้องของศูนย์นะครับของศูนย์
ของศูนย์ครับ ใช่
ถ้าครับก็แท้หมดครับในศูนย์ครับ
เนี่ยครับถ้าถ้าเป็นถ้าแท้จะเป็นอย่างนี้เลยครับ
อ่านี่นะครับอ่า นี่ก็ของศูนย์นะครับ อ่าประมาณนี้
ก็ใช้แท้ทุกตัวครับ
ใช่ครับ
อ่ะ เมื่อกี้จะถามไม่ลืมเลยเนี่ย อ๋อโอเคนึกออกแล้ว ถ้าเรามันทะแนนเกียร์คราวนี้ก็ต้องกลับมาดูว่าอันนี้น้ำเข้าเกียร์อันนี้มันจัดจ่าอยู่แล้วนะครับ แต่ผมเคยส่วนตัวน้ำเข้าเกียร์ที่ไอ้รูหายใจมันอยู่ไหนวะ
อ๋อบนเนี่ยฮะ
อ๋อข้างบนนะครับ
เจ็บปวดที่สุดเลยอยู่ไหน
ครับ เนี่ยครับ
อยู่ข้างบนนะครับ
มันเป็นสายออฟโรดไงมันคัน
ใช่ครับ
มันคัน มันคันไอ้รูเนี่ยแหละ มันเข้าไอ้ตรงจะงอยเนี่ย แล้วมันต่อมาอยู่กับจุกหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อ
มันต่ออยู่ประมาณสักหนึ่งไม้โปร
มันมักจะหลุดครับ
ครับ
มันไม่หลุดนะครับ ไอ้วันเววาวมันคง
เสื่อมอะครับ
รถจะสิบแปดปียี่สิบปีมันคงแบบ
อ๋อ
มันมันไม่ได้กะแช่นะ
อ่าครับ
แต่มันดิ้นไม่ออกไงพอดีมันก็ใส่เกียร์ถอยเกียร์ถงเกียร์ถอยไปไปมามาไปไปมามาน้ำมันคง
ครับ อ๋อ
น้ำมันท่วมหัวเกียร์แล้วไง
ครับหยิบเข้าไป
มันก็เข้าก็เรียบร้อยอันนั้น Sport Rider อันนั้น
ครับ
Sport Rider นะครับ
ครับ
ส่วนรีโวเนี่ยก็น่ากลัวอยู่ มันต่อให้มาประมาณหนึ่งหนึ่งไมโปรอะประมาณเนี้ยนะครับ แต่ Ford เนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ไอ้ Ford เนี่ยถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ยเห็นมันต่อแล้วก็เด
ฟอร์ดฟิอร์ดต้องขึ้นบนครับใช่วิ่ง
นสาย ขึ้นไปห้องเครื่องแล้วก็เป็นจะงอยอย่างเงี้ยไว้
ของเครื่องใช่ใช่ครับ
เออ ผมว่าดี อันนั้นน่ะมีทั้งเฟืองหน้าด้วย
แต่แต่แต่ว่าไอ้ตรงนี้ชอบหลุด มันแข็งอ่ะพอมันมันแข็งแล้วมันก็หลุดเลยครับ
<laughs> อ่าเห็นไหมทุกอย่างมันมีเรื่องพอความร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ความร้อนมาไอ้พวกนี้มันก็เริ่มแข็งตัวอ่านั่นแหละมันทะแนนมา
แต่เกียร์เกียร์เนี่ยต้องบอกว่าพูดความลับกับเกียร์เกียร์เนี่ยไม่ได้แปลว่าเย็นและดีนะครับบางคนบอกว่าเกียร์อ๋อห้าสิบองศาสี่ดีไม่ได้ครับเพราะว่า
คราวนี้ อ่า อืม
คือเกียร์ของรถพวกเนี้ยถูก calibrate มาสำหรับค่าความหนืดของน้ำมันเกียร์เฉพาะค่าค่านั้น
อืม
อุณหภูมิเกียร์สำคัญมากงั้นจริงๆเราควรจะอุณหภูมิให้อยู่ในระยะที่มันใช้งาน
อืมคราวนี้
ไม่ใช่ต่ำสุด
คราวนี้ก็เลยต้องถามต่อ แล้วอุณหภูมิเกียร์
ครับ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดสิบถึงเก้าสิบครับ
เจ็ดสิบถึงเก้าสิบนะครับผมถึงจะดี
ใช่ ถึงถึงจะดีใช่
อ่า ถึงจะดีเพราะจะ
ถึงถึงจะอยู่ในระยะการทำงานนะเหมือนว่าเจ็ดสิบถึงเก้าสิบแต่ก็ถามว่าดีดีตรงไหนก็แล้วแต่คนบางคนบอกว่าไม่อยากให้เสื่อม
อ่า อ่าอ่า แล้วถ้ามันถ้ามันต่ำกว่านี้ล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็อาจจะเกียร์กระตุกครับเกียร์กระตุกคือเวลาเข้าเกียร์แล้วมีจังหวะปึ๊กนิดนึงอะไรเงี้ยลองนึกลองนึกภาพว่าเกียร์มันถูกสั่งโดยน้ำมันไปดันลูกสูบอะครับ
อืม อืม
น้ำมันเนี้ยถูกคำนวณล่วงหน้าไว้ว่าเฮ้ยฉันต้องเปิดเท่านี้เพื่อให้น้ำมันวิ่งเข้าไปเท่านี้
อ๋อ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
บางบางทีเนี่ยเราบอกว่าเราเรายกเราสั่งยกคลัตช์ชุดนี้ออกแล้วชุดใหม่จะเข้าไปพอดีใช่ไหมครับบังเอิญว่าไอ้คลัตช์ชุดใหม่น้ำมันดันเข้าไปช้ากว่าเดิมเกียร์ก็เลยลึกแล้วก็ตึ๊กเข้า
ครับ ครับ อ่ะ โอเคละถ้าอย่างนั้น
อ่า
อันนั้นคือในเรื่องของน้ำมันเกียร์ก็อย่าให้เย็นเกินไปนะครับอันนี้ทางนี้คุณอามแนะนำว่า
ครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบเก้าสิบ
ถึงเก้าสิบ นะครับ แต่แต่
ครับ
เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ มันก็หลุดสิครับผม เวลารถร่วมคาราวานกับผมเนี่ย สองจุดศูนย์ เนี่ย
ครับ
ผมวิทยุถามแล้ว
เดินอยู่แล้วครับ
นะ ยังเดินขับไปหลวงพระบางเนาะ
ครับ
นะ ทางขึ้นเขาตลอด ขึ้นเขาตลอด ไม่ต้องหลวงพระบางหรอก ประเทศไหนก็ได้นะครับ ขึ้นเขาตลอด ผมก็จะบอกว่า อ้าว Ranger ครับ มาจากบกนะครับ รถบกน้ำมันเกียร์ แปดห้า ของท่านเท่าไหร่ครับ เขาก็วอมา หนึ่งร้อยสิบห้า
ครับ
หนึ่งร้อยสิบแปด กำลังจะหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วบก
ครับ
ตัวเลขนี้สูงเกินไปไหม
สูงเกินครับ
ก็อันนี้ของ Ford เนี่ย bi-turbo จะทำยังไงให้มันต่ำหรือมันสูงนี่ปกติ
คือคือหนึ่งหนึ่งเลยอ่ะมันอยู่ที่การระบายความร้อนความร้อนทั้งหมดของเครื่องและเกียร์ไปลงที่ไปลงที่หม้อน้ำ
อ่าที่เราคุยก่อนภาคนั้นก็คือน้ำมันร้อน
ใช่ น้ำมันร้อน
มันดึงให้สูงหมด
เราคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าน้ำมันร้อนแล้วทำให้เกียร์ร้อนหรือว่าเกียร์มันร้อนของมันเองแล้วมันระบายความร้อนไม่ได้
อืม อืม
อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ควรจะให้มันระบายความร้อนได้ดีถูกไหมครับการลดอุณหภูมิเริ่มต้นลงมาเหลือ แปดสิบห้า มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเดิมแบบเดิมอุณหภูมิเท่าเดิมขับคานเหมือนเดิมลมปะทะหน้ารถเท่าเดิมอุณหภูมิมันก็จะประมาณเดิมนะครับ
อืม
มันไม่ได้ดีขึ้นมากมายขนาดนั้น
อืม ครับครับอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับแต่มีคนบอกว่าพอเปลี่ยนวาล์วน้ำแล้วมันมันมีบางท่านเปลี่ยนมาแล้วก็ไปด้วยกันเขาบอกตอนนี้น้ำก็เฉลี่ยลดลงสิบ
ครับ ครับ ครับ
เฉลี่ยลดลงสิบเกียร์ก็เลยลดลงสิบบังเอิญเขา
ลงสิ
เขาไปซื้อ โอ บี ดี ทูเสียบแล้วก็วัดดู
อ๋อ ครับ
นะครับว่าบางทีก็เขาเรียกว่าอะไรนะ coding
ครับ
ใช่ไหมปลดตัวเลขอะไรที่มันไม่ไม่โชว์ขึ้นมามันก็มันก็โชว์ขึ้นมาที่หน้าปัดเลยตั้งแต่สตาร์ทว่าเท่าไหร่
อ๋อที่มันขึ้นหน้าจอใช่ครับ ครับ
ประมาณนั้น อ่ะคราวนี้อีกคำถามหนึ่งเรื่องเกียร์นะไหนๆที่นี่ก็เป็นอ่า ที่รับซ่อมนะครับแล้วก็ overhaul เกียร์นะครับในจังหวัดเชียงใหม่นะครับถามต่อเลยครับน้ำมันเกียร์ ควรจะเปลี่ยนที่ระยะเท่าไหร่ดี
แสนเก้า
<laughs> ดีแสนเก้ายังดีนะบางยี่ห้อเนี่ย
ไปตามใช่ไหมตอนอายุใช่ไหม
ตลอดอายุการใช้งานนะที่จอดอยู่นอกนะมันบอกเนี่ยบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนผมเดินเข้าไปถามเลยนะประวัติเก่าเนี่ย ไอ เอส บี ไอ เอส บี พูดผวนๆไปนะอ่ามีได้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาไหมครับผมผมไม่เปลี่ยนนะครับของเราเป็น lifetime warranty เฮ้ยนั่นหมายความผมขับรอไปยี่สิบปีก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับ โอเคโอเคขอบคุณมากลาละไม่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 ถามต่อละเพราะว่าก็แสดงว่าเขาไม่มีนโยบายเปลี่ยนนะครับอันนี้ถามคนที่คลุกคลีกับพวกนี้
ครับ ครับ
ผมไม่เชื่อนะครับว่ายังไงมันก็ต้องเปลี่ยนคุณอาร์มว่า
เอาเอางี้ดีกว่าลองลองดูตามผมนะ
อืม
อันเนี้ยที่ผมหยิบมาเนี่ยคือกรองครับ
ครับครับ
อันนี้คือกรองกรองกรองเกียร์ครับกรองเกียร์จะมีผ้าอยู่ครับ
อ่าอ่า ครับ
ผ้านี้ก็คือเป็นผ้าแผ่นเดียวครับ
ครับ
แล้วถามว่าไอระยะแสนเก้านี่ที่เขาเคลมว่า lifetime เนี่ยถ้าเกิดมันมีเศษเหล็กพวกนี้อย่างเงี้ยเนี่ยเศษ
ไอ้แสนเก้าอีกยี่ห้อหนึ่งไอ้ Lifetime อีกยี่ห้อหนึ่งอ่าครับ
อ่าโอเคโอเคโอเคคนละยี่ห้อเกิดมีเศษเหล็กแบบนี้เข้าไปติดที่ผ้าที่ผ้าครับแล้วน้ำมันเกียร์มัน
ครับ
flow ไม่ได้ครับมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืมครับ
ใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันมีอายุหมดแล้วครับมันน้ำ fluid ทุกอย่างของเหลวที่เอาไว้หล่อลื่นทุกอย่างมีอายุหมดแล้วหมดแหละครับเอ่อตัวเลขที่เราที่เราแนะนำก็คืออย่างของที่นี่อ่ะก็คือถ้าเกิดว่ารถใหม่เลยอ่ะน้ำมันเกียร์จะเปลี่ยนทุก
อื ม
สี่หมื่น โลเปลี่ยนหมายความว่าถ่ายออกแล้วเติมใหม่มันจะไม่หมดนะครับเพราะว่าเกียร์น้ำมันเกียร์อยู่ใน torque converter อยู่ในตัว valve body อยู่เยอะมากเลย
น้ำมันเกียร์อยู่ในสมมติ Ford สองจุดศูนย์เนี่ยน้ำมันเกียร์อยู่กี่ลิตรทั้งลูกเลยในท็อกในเทิร์กเอาหมดเลย
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราประกอบใหม่เลยกี่ลิตร
สิบสองได้ไหม
ไม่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 ถึงครับ
สิบ
ประมาณแปดเก้าลิตรประมาณครับใช่ใช่ไม่ถึง
อ่า อ่าอ่าอ่าอันนั้นคืออยู่ในระบบเวลาเราไปตามอู่ทั่วๆไปก็จะขันรู
ครับ
ขันน็อต
ครับ
ปูดออกมาได้เท่าไหร่ฮะสามลิตร
สี่ประมาณสามถึงสี่
สองจุดศูนย์ ไม่มีรูถ่าย
อ้าว
อ่างเป็นพลาสติกครับต้องเปิดอ่างอย่างเดียว
เปิดอ่างทิ้ง
อ๋อเปิดอ่างอ่ะอย่างนี้ถ้าเปิดอ่างได้เท่าไหร่ครับกี่ลิตร
ก็จริงๆประมาณเจ็ดลิตรครับ
อ๋อก็คือเจ็ดลิตรนะครับอุ๊ก็
ท็อกอยู่ในท็อกหน่อยนึง
อยู่ในท้องหน่อยนึงอ่าแต่ก็ยังไม่หมดแต่ก็ยังไม่หมดนะครับอันนี้คือคือเปิดอ่าง
ยังไม่หมดครับ ใช่ครับ ครับ
กี่หมื่นกิโลควรควรทำ
เอ่อถ้าเป็น สองจุดศูนย์ น่ะเราถ้าเป็นตัวที่ถ่ายอย่างพวกอะไรที่มันถ่ายได้เราจะบอกว่า สี่หมื่น โลถ่ายรอบนึงแล้วก็ แปดหมื่น โลเปลี่ยนกอง
สี่หมื่นโลเปลี่ยนถ่ายครั้งหนึ่งด้วยการ
ครับ ใช่ครับ อาจจะ flushing หรืออะไรก็แล้วแต่
เปิดเปิด อ่าอ่าแล้วทั่วไปถ้าไม่เปิดอ่างดูดได้ไหม
ดูได้แต่ออกไม่เยอะครับ
มันไม่หมดอะครับ
ไม่หมดครับ
อ๋อครับผม
คือคืออ่างมันมีแบบว่ามันอย่างเงี้ยมันมีร่องมีอะไรเยอะแยะหมดเลยมันเป็นไปได้ยากที่เราจะเอาแบบ
ครับครับผม แล้วเราใช้วิธี flushing ได้ไหม
ส่วนใหญ่ flushing ก็ได้แต่จริงๆ flushing มันก็ไม่ได้ต่างกับการเปิดฝาออกมาเทครับ
แต่มันก็ออกจากลูกท้องด้วยนี่ฝัดอ่ะ
มันเรียกว่าไปไปผสมออกมาดีกว่ามันมันไม่ได้เอาแบบว่ามันไม่ได้แบบแยกชั้นกันชัดเจนเอาของใหม่ไปแล้วเอาของเก่าออกมา
อืมอืมมันก็คือเหมือนเหมือนน้ำทะเลดันแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่มันก็ดันก็แบบพยายามเจือจางลงมาอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ครับ ก็บางบางทีเราเราก็ทำนะครับแต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้ไม่ได้เสนอลูกค้าว่าจะต้อง
อ๋อ
flushing เพราะว่า ผมดูแล้วบางทีมันใช้น้ำมันมากเกินความจำเป็น
ครับ
บางทีเราเราเปิดอ่างเกียร์ออกมาอยู่แล้วน้ำมันมันเหลือแค่ลิตรเดียวอ่ะมันก็แบบ
แต่ทั้งแต่ทั้งงบประมาณไม่ใช่ปัญหาก็
ก็ฝัดเลยครับเราฝัดเลยใช่เอาจนใสเลยก็ได้
ก็ฝัดได้ ก็คืออ่าทางทางนี้มองว่าสี่หมื่นกิโล
สี่หมื่นกิโล
นะครับสี่หมื่นกิโลก็หักตัวเลขของ บางยี่ห้อที่บอกแสนเก้านะครับบางคนบอกเอ่อ แต่เดี๋ยวนะอันนี้ฟอร์ดมันต้องเปิดอ่างนะถ้าเป็นพวกตระกูลรีโวเนี่ยมันขันน็อตเนาะ
มันขันได้ครับ
ครับ
ขันน็อตแล้วออกมามันจะออกมาประมาณเท่าไหร่สามลิตร
ใช่
แล้ว
รีโวประมาณ เทปแกลลอนประมาณสี่ลิตร
สี่ลิตรแล้วก็ใส่กลับเข้าไปอ่ะอย่างนี้นับได้ไหม
ครับ
สามหมื่นโล
ก็มันคือนับนับเป็นการถ่าย
สามหมื่นโลแต่มันก็ยังไปผสมของเก่าอยู่อะ
ก็ไม่เป็นไรครับก็ก็ดีดีกว่าลากไปยาวๆ
อ๋อถ้างบประมาณไม่ใช่มีปัญหา
โอ้เปลี่ยนเลยครับเยอะเปิดฝาเลยครับคนไม่จำกัด
อ่าสี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นไม่เปิดฝาสมมติสี่หมื่นไม่เปิดฝา
อ่าสี่หมื่นยังไม่ได้ไม่ต้องเปิดฝา
ฟอกก่อนใช่ไหมอ่า
อ่าสักรอบหนึ่ง
แล้วก็ฝัด
ครับ
นะครับอ่าฟอกเออฝัดฝัดฝัดฟอกฟอกนั่นแหละแล้วก็หนึ่งครั้งยังไม่ไม่เปลี่ยนกรอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับพอครบ อีกแปดหมื่น
อีกแปดหมื่น
ก็ดึงเปิดอ่างเลย
อ่างเลยคือจุดประสงค์การเปิดอ่างก็คือเปลี่ยนกอง
นะครับอ๋อโอเค ครับครับ
ครับ แค่นั้น
อืมคราวนี้มันก็จะหักหักหักคำว่าศูนย์เนาะนะครับผมไม่ได้บอกว่าศูนย์ไหนนะในคลิปนะ <laughs> คุณ
ก็หมดก็มันหมดประกันแล้วอะก็
อ่า
ก็ทำก็ได้มั้ง
มันไอ้เรื่องหมดประกันนี่สิบางทีมันไม่หมดนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ก็ประกันเท่าไหร่นะ
ครับ เออ
แสน
แสนแสนห้ามั้งครับผมจะไม่ผิด
แสนห้าโอ้โหมันจะอ่วมก่อนแสนห้าหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> แล้วแล้วแล้วแต่คนจะดูแลแล้วบางบางยี่ห้อที่จอดอยู่ตรงนู้นนะ
แล้วแต่คน
ไอ เอส บี เนี่ยนะ
ครับ
ไอ เอส บี ส่วนใหญ่เดี๋ยวซื้อรถคันนั้นจะให้มาห้าปีเดี๋ยวนี้เขาจะขายกันแบบสิบปีนั่นหมายความว่าสิบปีห้ามแตะเลยนะ
ครับ
คุณห้ามมายุ่งเลยนะไม่งั้นจะหมด ไอ เอส บี นะ
ทำบุญเยอะๆครับ
เออเพราะฉะนั้นพอพอหมดสิบปี แล้วยังอยู่ต่อสิบปีหนึ่งวันพังเลยแล้วอันนี้ก็ไม่รู้แล้วเขาก็บอกว่าเกียร์หมดอายุแล้ว
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ครับ คือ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 ฝรั่งเขาจะมองว่าเกียร์เป็นวัสดุสิ้นเปลืองเป็นเป็นอุปกรณ์สิ้นเปลือง
อ่ะ
ก็คือเกียร์เนี่ย เปลี่ยนทั้งลูกได้คือคือไม่ได้คิดมันเป็นแบบนั้นนะครับเราเลยแบบ
ครับครับ
มันมันกลับมาใช้กับบ้านเราคงไม่ได้มั้งเกียร์ทั้งลูกอะไรเงี้ย
เหมือนเหมือนฝรั่งเขาคิดอะไรเนี่ยเขาเปลี่ยนเจียเจียผ้าเบรกเจียจานเบรกเขาก็ไม่มีเขาก็เขาก็เปลี่ยนยกชิ้นปึ๊กปึ๊กโยนทิ้งโยนทิ้งในคลิปนะเขาโยนทิ้งโยนทิ้งแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปนะประมาณนี้แล้ว
ใช่ ไม่มีอะไรเขาก็ หมดอายุแล้วก็เปลี่ยนออกครับใช่ ใช่
ผมพูดอย่างนี้ถูกไหมว่าฝรั่งเนี่ยบ้านเขาหนาว
อืม
แล้วพอบ้านเรามันร้อนอย่างเงี้ย การดีไซน์ทุกอย่างมันก็เลยมันเลยไม่มีปัญหาในบ้านเขา
เรียกเรียกว่าเอ่ออุณหภูมิทำงานมันจะเท่ากันแต่อุณหภูมิที่เกินน่ะ
อ่า
บ้านเราอะมีโอกาสที่อุณหภูมิจะเกินได้สูงกว่า
อ๋อครับผม
อ่าเรียกงี้ดีกว่า
อืมอืมอ่ะโอเคนะครับผู้
ครับ
ฟังคลิปก็อาจจะงงๆนะครับผมถามแล้วบางทีก็บานออก <laughs> บานออกทะเลไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะมันมีเรื่องคำถามที่จะถามใหม่นะครับไว้ก็นึกอะไรออกก็จะจะแวะเวียนมาถามอีกนะครับอันนี้ก็คือลูกเกียร์นะครับเนี่ยเกียร์อัตโนมัติเนี่ยเราจะได้ยินกันเรื่อยนะครับแล้วผมก็พูดเสมอๆว่า คนภาคกลางเนี่ยมักจะมาน็อกที่ภูทับเบิกบ้างนะครับมาน็อกที่ดอยอินทนนท์บ้างหรือไปต่างประเทศ รถเกียร์ผมคือผมเจอมาเยอะนะครับไฟเกียร์โชว์ต้องจอดข้างทางรอขบวนเสมอ บางคนเนี่ยขับมาจากกรุงเทพ แล้วพักกินกาแฟภูทับเบิกอันนี้มันจะไม่มีปัญหาไงยังไม่ได้ขึ้นบางคนใจร้อนอยากจะขึ้นเลยนะครับกรุงเทพซัดทีเดียวไฟโชว์เลยก็ไม่กี่วันก็โชว์นะครับจอดแอ่งแมงอยู่นะครับแล้วก็ลงคลิปคนก็ ซัดเลยครับโซเชียลถล่มเลยขับไม่เป็นแล้วแต่ใครอยู่หลังพวงมาลัยผมว่าอะไรวะแต่เดี๋ยวนี้ผมก็เริ่ม เดี๋ยวคุยต่อ ไอ้จริงๆรถนี่นะถ้ามันไม่พักนี่ระบบมันทำเองได้ไหมแต่ถ้าเขามีออยเกียร์
เออ เรียกว่าไงดี คือคือคือรถยนต์อ่ะมันมันไม่จำเป็นต้องนอนพักแบบคนมันเป็นเครื่องจักรเนาะ
อืม
คือการพักของมันก็คือการทำให้อุณหภูมิมันตกลงมาอยู่อุณหภูมิที่ที่ปกติสักระยะหนึ่งแค่นี้ก็ก็โอเคแล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าอัดยาวๆหมายความว่าอุณหภูมิสะสมมันจะสูงอย่างเช่นแบบแบบว่าตอนแรกก่อนจะขึ้นภูทับเบิกอุณหภูมิอะอยู่เก้าสิบสาม
อืมอืม สูง อืม
เอ้ยมันขึ้นไปมันก็ร้อยกว่าใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเริ่มที่ประมาณสักเจ็ดสิบกว่ามันก็ยังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ครับ
ผมเคยทดสอบรถยนต์นะครับอยากจะรู้ตรงนี้เนี่ยเอารถมาวนในเชียงใหม่หนึ่งรอบเลย
ครับ
แล้วขับไปแม่กำปองห้ามแวะแม่กำปองนะ
ครับ
ไม่ต้องดับรถกินกาแฟกินข้าวเลยนะ
ครับ
ซัดกิ่วฟินต่อเลย
ครับ
นะครับจะเห็นแน่ตัวเลขร้อยยี่สิบ <laughs> เห็นแน่น้ำมันเกียร์ร้อยยี่สิบเห็นแน่นอนเพราะว่า ไม่ได้พักไงแต่บางคนเขาก็บอกไม่มีปัญหานี่รถเขาก็เขากินข้าวไงเขาจอดพักกินข้าวกินกาแฟครึ่งชั่วโมงมันก็เลยหายไป
ครับใช่ จอดแล้วอุณหภูมิลงเยอะนะครับจอดไปก็ลงเหลือหกสิบกว่าก็มีเหมือนกัน
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับ
โอเคนะครับอันนี้ก็แต่รถเกียร์ธรรมดาเนี่ยนะครับมันคุยกันไม่รู้เรื่องนะรถเกียร์ธรรมดาเขาไม่มีปัญหานะเรื่องนี้นะแต่เกียร์อัตโนมัติเนี่ยมันจะมีพวกนี้นะครับเห็นเขาบอกผ้าคลัตช์นี่ถ้ามันร้อนมากๆใช่ไหม
มันร่อนครับ
อ๋อมันร้อนแล้วมันก็จะไม่จงไม่จับอะไรใช่ไหมมันถึงตัด
จะจะไม่จับมันจะลื่นพอมันลื่นแล้วมันก็ เหมือนเอาเหมือนเหมือนจานเบรกที่ผ้าเบรกหมดอะครับมันก็ถูไหม้ไปหมดเลย
อ่าอ่า ครับผมครับอันนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องของเกียร์อัตโนมัตินะครับและที่นี่ก็คือ speedlab นะครับรับ Maintenance ซ่อมเกียร์นะครับออโต้ อ่ะจบ part นี้ก่อนนะครับ อ่า วันนี้อยู่ที่ speedlab นี้ก็เป็นอะไรที่ผมชอบนะนะครับแล้วสิ่งที่ผมไม่รู้ผมก็อยากจะรู้นะครับ ผมรู้มาก็เพื่อที่จะมาถ่ายทอดแล้วก็มาบำรุงเชิงป้องกันนะครับ รถยนต์เสีย ในประเทศนะครับบางคนก็บอกไม่ซีเรียสเสียในเมืองก็ไม่ซีเรียสนะครับเสียในป่าในเขาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับใครจะลากออกอันนั้นคิดดูถ้าเสียในต่างประเทศคุณก็ลองคิดดูนะครับเสียที่ระยะสองร้อยโลก็จิบจิวเนาะเสียที่หลวงพระบางก็หนึ่งร้อยห้าสิบโลถึงชายแดนน่านแล้วนะครับถ้าเสียระยะพันโลเสียระยะ ห้าพัน โลในประเทศจีนเสียระยะ หนึ่งหมื่น โลในเมืองจีนไปกลับนะครับไป หนึ่งหมื่น โลนะครับ มันนิยายเรื่องยาวมันจะเกิดขึ้นมาถ้าเรารู้ปัญหาตรงนี้แล้วผมก็รู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเกี่ยวกับการเดินทางคาราวานไกลๆแล้วรถยนต์ไม่พร้อมคำว่าพร้อมไม่พร้อมเราต้องปิดจุดตายจุดอ่อนของรถยนต์นะครับแต่ละรุ่นให้ได้ก่อนนะครับส่วนใหญ่ก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนก็คือในเรื่องของความร้อนนั่นเอง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะครับว่า speedlab มีอะไรผมถ่ายคลิปบ้างนะครับวันนี้นึกได้แค่นี้ก็แค่นี้นะครับวันหน้านึกออกเดี๋ยวมาอีกนะครับอ่ะก่อนจากกันในคลิปนี้ครับปิดท้ายอันนี้ Ford อะไรนะครับ สามจุดสอง
ฟอร์ดสามจุดสอง
อ๋อมาทำอะไรนะครับ สามจุดสองนี้
อันนี้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครับ
เปลี่ยนน้ำมันเกียร์อุ้ยนี่ช่วงล่างเหมือนบกนี่ว่าอันนี้ปีกนกไอรอนแมนนะครับปีกนกไอรอนแมนเห็นปุ๊บก็รู้เลยสปริงไอรอนแมนอันนี้ Ford สามจุดสอง รุ่นนี้ถ้าพูดถึง maintenance ดีๆจุกจิกไหมครับ สามจุดสอง
ไม่จุกจิกครับรถดีมากเลย
อ่า สามจุดสอง เพราะฉะนั้นใครจะสอยมือสองมา
โอ้เป็นรถที่ดีมากเลย
ครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเขาซื้อมือสองมา สามจุดสอง มาคุณอามแนะนำทำอะไรบ้างครับ
เอ่อดูเรื่องดูเรื่องของเหลวของเหลวอันดับแรกคือของเหลว
ของเหลว ไล่เลยน้ำมันเครื่อง
อ่าของเหลวมันจะมีเชื่อม torque ครับจาระบีอ๋ออันนี้ไม่ต้องเออมีเชื่อม
อืม
torque เอาใหม่ใหม่มีของเหลวมีเชื่อม torque ครับแล้วก็
น้ำมันเกียร์
น้ำมันน้ำมันเกียร์อะไรพวกนั้น
เปลี่ยนกองเกียร์
ใช่
เทสหัวฉีดหน่อย
สักหน่อยก็ดี
อ่านะครับก็นี่คือคือการดูแลรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ที่ราคากำลังสวยนะ
กำลังสวยกำลังดีครับ
นะแล้วก็ห้าสูบ
ห้าสูบ
อืมครับครับ
ปัญหาน้อยนะจริงๆจริงๆไม่ค่อยจุกจิกครับ
ครับผมแล้วพวก Raptor สองจุดศูนย์ รุ่นแรกนี้เข้ามาบ้างไหม
ก็มาบ่อยครับ
ครับรุ่นนี้ถ้าซื้อมานี่ยังมีอนาคตไหมถ้าผมเก็บปิดจุดตายให้หมดเลย
เป็นจุดตายแล้วก็ก็จบเลยครับช่วงแรกเขาดีมากนะผมชอบมากเลย
อ่าครับผมอ่ะโอเคนะครับอันนี้เป็นทางเลือกนะ
ครับ
อ่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับคุณอาร์มนะครับที่ speedlab จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
ครับผม
คลิปผมก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ speedlab จังหวัดเชียงใหม่ ก็ดีใจนะครับที่ได้มานะ แล้วก็ได้มาถามนู่นถามนี่ ผมเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นแล้วก็ชอบสอบถามเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ ไม่ได้ทำตัวเป็นช่าง ไม่ได้ทำตัวเป็นวิศวกร ไม่ได้ทำตัวเป็นกูรูผู้รู้หมดทุกอย่าง แต่ถามเหมือนคนไม่รู้นะครับ ถามเหมือนคนไม่รู้ เพราะเราอยากจะรู้ว่าต้นตอปัญหานี่มันเกิดจากอะไรอะไรยังไง เวลามีรถที่ร่วมทริปคาราวงคาราวานในต่างประเทศของผมเนี่ยนะครับ มีปัญหาผมก็จะกลับมาศึกษาครั้งหนึ่งว่าปัญหานี้มันเกิดจากอะไร ผมพยายามจะปิดจุดตายของเอ่อรถยนต์เนี่ยนะครับ เพื่อจะไม่ให้มีปัญหาในการเดินทางในคาราวานต่างประเทศ อย่าลืมนะครับ รถเสียในประเทศไทยมันก็ยังอยู่ในประเทศไทย ผมทำคาราวานเดินทางต่างประเทศ เดินทางใกล้ๆ อย่างลาวใต้ไม่มีปัญหานะครับ ใกล้อยู่แค่ร้อยหลักร้อยโล แต่ถ้าบางที่เนี่ยนะครับ มันไกลมันไกลจนถึงโอ้โหเป็น ห้าพัน โล หกพัน โล หมื่นโล ปัญหาถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่ง่ายนะครับ มันไม่ง่าย ผมต้องการที่จะเรียนรู้ตรงนั้น แล้วก็เอามา support แล้วก็บริหารคาราวาน แล้วไหนๆก็ไหนๆ แล้วก็ทำเป็นคลิปให้ด้วยให้ให้ผู้ชมทั่วๆไปนะครับ ได้เรียนรู้ว่า เออเนาะรถบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยมันเป็นรถที่ดี แต่ถ้าเราปิดจุดบอดจุดตายได้นะครับ คุณก็ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะครับ ผมยังนิยมชมชอบเลยที่มาอู่นี้ก็เพราะว่าหนึ่งอู่นี้เขาชำนาญเรื่องฟอร์ดนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็หลาย ๆ อย่างนะมีฟอร์ดมีมาสด้านะครับ ก็มาคุยกับคุณอาร์มก็ทำให้ผมได้ความรู้เพิ่มขึ้นด้วย ไว้ก็จะบอกกับตัวเองว่าไว้จะมาใหม่ มาขอความรู้ใหม่นะครับ ที่นี่แล้วก็อาจจะได้เป็นลูกค้าเขาด้วยนะครับผมอ่ะคลิปนี้สวัสดีครับที่ speedlab จังหวัดเชียงใหม่ครับ สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ วี ไอ พี คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด